สวัสดีค่ะ เทศบาลนครนนทบุรีขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมงานประเพณีทำบุญห่มผ้าพระประธานในพระอุโบสถ พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันที่ ห้า หก และ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ค่ะ ห้า เมษายนพบกับการประกวดแม่ไม้ครั้งแรกในจังหวัดนนทบุรี หก เมษายนสุดระทึกไปกับการแข่งขันชกมวยกลางเวหาที่แรกที่เดียว เจ็ด เมษายนห่มผ้าหลวงพ่อโต นอกจากนี้ชมมหรสพสมโภชตลอดทุกคืน อาทิ ลิเกคณะนพรัตน์ไม้หอม
มาพบกัน วันนี้ พี่ก็มี รักมัน ตอนเด็กมึงจะโกงเลย
ลำตัดแม่ขวัญจิตศรีประจัน
นั้นท่านนายกเทศมนตรี เขาก็ลือว่าใจดี กันมานาน เพราะเมืองนนทบุรีเป็นเมืองมหาเศรษฐี
โฮงเอ้ยจริงเอ้ยเอาดังอึกเอาดังอึกแม่ฝันไปลึกจริงเอ้ย
การละเล่นพื้นบ้านสะบ้าทอย ช็อป ชิมชิลไปกับตลาดนัดถนนคนเดิน และขอเชิญชวนผู้ร่วมงานแต่งกายเสื้อลายดอก หรือชุดไทยมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ห้า หก และ เจ็ด เมษายนนี้ มาร่วมสักการะหลวงพ่อโตและหลวงพ่อเสือ พร้อมการแสดงมหรสพต่างๆอีกมากมาย ณ ที่นี่เลย พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ เราพบกันนะคะ